เฮ้ยบักเอก
ครับป๋า
บักห่ามึง
ครับ
กู กูมีเงินสามสิบล้านเด้
หึ
กูมีเงินสามสิบล้าน
สามสิบล้าน ป๋าได้มาเถอะ
เอ้างวดนี้ไหม
ฮะ
งวดนี้ไหม
โอ้ยอยู่ดีหมดอยู่ดี
มึงเข้าคิวไป
โอ้บ้านบักซัวมันมาซื้อชุดที่ไอ้
เขาคิว
อืมมึงเอาจักแสน
คิวใดครับ
จักแมงแล้วกู
อันลูกป๋ามีลูกจักคนนี่ห้าลูกคนที่สามสิบสิบ่
เอางี้
สามสิบล้านมันสิบ่ได้สี่แสนนึงบ่
กูบ่ให้ยืมกูให้มึงแม่มึงมึงเอาจักแสน
คือป๋าอันนั้นว่าลูกหลายคนผมคนที่สามสิบผมสิบ่ได้แค่สี่แสนบ่เงินสามสิบล้าน
บ่กูซื้อไว้สามสิบล้านแหม
ครับ
กูให้มึงทำมาหากินไปแหมมึงเอาจักล้าน
สี่แสนครับสี่แสนสี่แสนบ่
มึงมึงพอไว้สี่แสน
สี่แสนเอาเอาเสือเอาตะสังเงามาลงนี่ครับ
บ่ปอมึงมึงพอบ่สี่แสน
พ่อครับพ่อ
กูว่ามึงมึงเขียนโครงการว่าความสำเร็จ จักจักเดือนจักปี
จักเดือนจักปีอยู่สิครับ
เออมึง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 เอาสิบ่ต้องเขียนโครงการมึงมั่นใจจักเท่าใด
มั่นใจบ่ครับผม
สี่แสนบ่
เอาเอาสี่แสนครับพ่อครับผมเพราะว่าป๋าลูกหลายเนาะ
สี่แสนมึงให้เมียน้อยได้จักคนนะ
ผมมีเมียผู้เดียวครับ
โอโอเคครับอ๋อกูเสียมึงโอเคเอาเอาเอา
ผมคนละครอบครัว ละละละครอบครัว
เอาแก้วแก้วเอาสุดยอดสุดยอด
ครับ ครับ
โอเค สี่แสนน้อง
ครับสี่แสนครับป๋า สี่แสนครับ
กูทันถึกเด้สามสิบล้าน
ฮะ
ทันถึก
ท่านเถือก
เออ
อ๋อ
<laughs> เอางวดนี้เนี่ยเอา
อ่า